เรื่องของนายกแปดปีก็ดูคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วกัน นะครับที่ผ่านมาย้อนหลังมีข่าวลือว่าจะมีการยุบสภา จะมีการลาออกมีการรัฐประหารซึ่งผมเรียนหลายครั้งว่าทั้งสามกรณีในครั้งที่ผ่านมาก็ไม่เป็นความจริง นะฮะคราวนี้ มีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกนะครับจะยุบสภา นะครับเพราะครบวาระแปดปีแล้วนะครับเรื่องของการดีลหรือวางข้อตกลงกันระหว่างพลเอกประวิตรกับทักษิณนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้จนส่งผลทำให้จะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรก่อนครบวาระ ผมก็เรียนเหมือนเดิมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่ามันไม่เป็นความจริงนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าสิ่งที่ผมบอกจะจริงหรือไม่หรืออาจจะฟลุกเหมือนครั้งที่ผ่านผ่านมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นทางการเมือง ข่าวลือค่อนข้างจะหนาหูเลยเรื่องของการยุบสภา นะครับข่าวลือค่อนข้างจะหนาหูว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกข่าวลือ นะครับที่เกิดขึ้นว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับทักษิณมีการจับมือกัน นะครับเพื่อที่จะคว่ำ นะครับแล้วก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ในอนาคต ข่าวลือว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ครบแปดปีแล้วจะต้องพ้นจากตำแหน่ง นะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปดูในเชิงปรากฏการณ์การแสดงความคิดเห็น ทางการเมืองเรื่องการดำรงตำแหน่งของนะฮะบุคคลสองท่านที่เป็นทั้งกรรมาธิการนะครับและเป็นที่ปรึกษาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ไพศาลฟันธง แปด ปีลุงตู่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หลังบิ๊กตู่ตกเก้าอี้ นายกคนต่อไปคือใคร กูรูการเมืองไพศาลพืชมงคล ทำนายนายกคนต่อไปหลังพลเอกประยุทธ์ตกเก้าอี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้จะเป็นใคร เป็นไปได้ไหมชวนคิดตาม เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โพสต์เฟซบุ๊กทำนายนายกรัฐมนตรีคนต่อไป โดยระบุว่าใครคือนายกรัฐมนตรีหลังพลเอกประยุทธ์พ้นตำแหน่งนายก โดยระบุว่าใครคือนายกรัฐมนตรีหลังพลเอกประยุทธ์พ้นตำแหน่งนายก ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า หนึ่ง พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และยังคงเป็นนายกอยู่ในขณะที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้บังคับ สอง รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับไว้ในมาตรา สองหกสี่ ว่าคณะรัฐมนตรีซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ในขณะที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้บังคับนั้นเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย สาม ดังนั้นพลเอกประยุทธ์จึงเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามที่บัญญัติในมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ และครบกำหนด แปด ปีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าแปด บัญญัติว่าจะเป็นนายกเกิน แปด ปีไม่ได้ ดังนั้นนับตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จึงสิ้นสุดลง และไม่มีอำนาจบริหารสั่งการใดๆได้อีกต่อไปนับตั้งแต่เวลานั้น และไม่สามารถรักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกด้วย ห้า ประธานสภามีหน้าที่เรียกประชุมรัฐสภาทันทีเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ ในกรณีนี้พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือนายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหรือนายชัชชาติจะมีโอกาสได้รับเลือกมากที่สุด และไม่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจนำโดยนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์มีโอกาสเข้ามาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศมากที่สุด และสถานการณ์จำเป็นที่นายสุรกิจเสถียรไทยเคยได้รับผิดชอบเรื่องเอเปกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จะต้องเข้ามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเพื่อจัดการประชุมเอเปกให้สำเร็จลุล่วงเป็นเกียรติศักดิ์ศรีของประเทศให้ทันท่วงทีและช่วยแก้ไขปัญหาความล้มเหลวในการดำเนินนโยบายต่างประเทศเพื่อนำประเทศไทยออกจากความขัดแย้งและสงครามของขั้วมหาอำนาจทั้งหลายด้วย หก ในระหว่างการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ รัฐธรรมนูญบัญญัติให้ปลัดกระทรวงปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีโดยต้องจัดประชุมกันเพื่อเลือกคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีจนกว่ารัฐสภาจะเลือกนายกรัฐมนตรีได้ เจ็ด เรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่ใช่เรื่องที่จะมาทำเป็นเรื่องศรีธนญชัยหรือปฏิเสธไม่ยอมรับดังที่กำลังทำกันอยู่ในขณะนี้เพราะนั่นคือการก่อวิกฤตให้กับประเทศชาติตามบันทึกเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ว่าเหตุที่ดำรงตำแหน่งไม่เกินแปดปีก็เพราะเป็นต้นเหตุวิกฤตของชาตินั่นเอง ทุกอย่างชัดเจน บูดเบี้ยวหรือเอาข้างเข้าถูไม่ได้หรอก อย่าทำเช่นนั้นเลยบ้านเมืองยับเยินพอแล้ว สุพจน์อดีตกรทยืนยันปม แปด ปีประยุทธ์ไม่นับย้อนยุคคสช.ให้ยึดมติที่ประชุมไม่ใช่ยึดความเห็น นายสุพจน์ไข่มุกอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อดีตรองประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ให้สัมภาษณ์รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ดำเนินการโดยดนัยเอกมหาสวัสดิ์และอมรรัตน์มหิทธิรุกเผยแพร่ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ กรณีมีการเผยแพร่เอกสารบันทึกการประชุมกทรครั้งที่ ห้าร้อย เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุความเห็นของมีชัยฤชุพันธ์ ประธาน และสุพจน์ รองประธาน ให้ความเห็นต่อการนับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้นับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจะส่งผลให้ดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสุพจน์กล่าวว่าเอกสารนี้เป็นบันทึกการประชุมซึ่งเปิดเผยแจกจ่ายในห้องสมุดต่างๆทั่วประเทศไทย รวมทั้งห้องสมุดรัฐสภาด้วย ใครๆก็อ่านดูได้ไม่ใช่บันทึกลับ แต่เป็นบันทึกการประชุมไม่ใช่มติ ส่วนมติเป็นอีกอย่างหนึ่ง สำหรับการเจาะจงเผยแพร่ความเห็นของประธานและความเห็นของตนเองในฐานะรองประธาน เป็นความเห็นของสองคนแรก ผมคิดว่าเขาต้องการเอาตำแหน่งมาเป็นเครื่องดึงดูดความสนใจมากกว่า เพราะเป็นตำแหน่งไล่เลี่ยกัน คือประธานกับรองประธาน สุพจน์กล่าวว่าการประชุมสนทนาคุยกันร่วม สามสิบ คน ไม่ใช่คุยกันสองคน คุยกันทั้งคณะ การเผยแพร่เฉพาะสองคนไม่ถูกต้อง เป็นการทำให้มีประเด็น ผู้ดำเนินรายการถามว่าความเห็นที่เผยแพร่วิธีนับ แปด ปีเป็นไปตามเอกสารหรือไม่ สุพจน์กล่าวว่า เอกสารนี้เป็นบันทึกการประชุมไม่ใช่มติ ส่วนมติเป็นอีกอย่างหนึ่ง ขณะที่บันทึกการประชุมมีความเห็นหลากหลาย การจะนับ แปด ปีต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญปัจจุบัน ซึ่งมีขั้นตอนที่รัฐสภาเลือกขึ้นมา ความเห็นของผมไม่เกี่ยวกับพรรคหนึ่งพรรคใด ฉะนั้นที่พูดคุยกันยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อกลายเป็นบุคคลท่านนี้ขึ้นมาก็อาจจะคิดว่าผมไปนิยมชมชื่นกับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน แต่ถ้าดูตามกฎหมายแล้วเป็นไปตามขั้นตอนของมัน ถ้าตีความตามหลักนิติรัฐก็ชัดเจนเลย เราต้องเอาหลักนิติศาสตร์เป็นหลัก แม้ผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางรัฐศาสตร์ก็ตาม ผู้ดำเนินรายการถามว่านับตั้งแต่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช่หรือไม่ สุพจน์กล่าวว่านับแต่วันที่โปรดเกล้าแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลัก ผู้ดำเนินรายการถามว่าหากนับตั้งแต่หลังเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะย้อนแย้งกับบันทึกการประชุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่ สุพจน์กล่าวว่าบันทึกการประชุมเป็นความเห็นเริ่มแรกเป็นความเห็นไม่กี่คนซึ่งไม่ใช่มติส่วนมติเป็นอีกอย่างหนึ่ง คนที่เผยแพร่เอกสารต้องการผลลัพธ์ประการใดก็นำความเห็นของคนนั้นออกมา อยากจะทำความเข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมายไม่ใช่ผู้ร่างเพราะผู้ร่างอาจจะตายไปไม่รู้กี่คนแล้วแต่เป็นเจตนารมณ์ของกฎหมายของรัฐธรรมนูญผู้ร่างไม่ได้มีคนเดียวผู้ดำเนินรายการถามว่าหากดูเจตนารมณ์ต้องย้อนดูมติกรทใช่หรือไม่สุพจน์กล่าวว่าใช่ซึ่งมีหนังสือจุดมุ่งหมายประกอบรัฐธรรมนูญไม่ใช้คำว่าเจตนารมณ์แต่ใช้คำว่าจุดมุ่งหมาย ผู้ดำเนินรายการถามว่าจุดมุ่งหมายมติฉบับของกรทชัดเจนใช่หรือไม่ว่าไม่นับย้อนสมัยคสช.สุพจน์กล่าวว่าก็ไม่ได้ชัดเจนแต่ตีความโดยอนุโลมซึ่งถ้าดูมาตรา หนึ่งห้าแปด และ หนึ่งห้าเก้า จะชัดเจนว่ามีขั้นตอนของมันและรัฐสภาก็โหวตให้แล้วมีการโปรดเกล้าลงมาเป็นขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ดำเนินรายการถามถึงความเห็นส่วนตัวในบันทึกการประชุม สุพจน์กล่าวว่าในบันทึกเป็นความเห็นแรกเริ่มยังไม่ได้ฟังความเห็นคนอื่นเพิ่งเริ่มคุยแล้วเรายังไม่รู้ว่าใครเป็นใครซึ่งมีความคิดเห็นหลากหลายในบันทึกการประชุมให้ยึดมติเป็นหลักส่วนความเห็นสองคนที่ถูกนำมาเผยแพร่เป็นการฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดจึงกลายเป็นประเด็นตนขอแก้ประเด็นนี้ด้วยให้ดูจุดมุ่งหมายและให้รอฟังศาลรัฐธรรมนูญตนไม่มีอิทธิพลอะไรทั้งสิ้น
งานแสดงความคิดเห็นของอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะก็บอกว่าการดำรงตำแหน่ง แปด ปีนะครับของนายกรัฐมนตรีนั้นสิ้นสุดลงไปแล้ว ในขณะที่อดีตกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญนะในชุดของคุณมีชัยฤชุพันธ์บอกว่าฟังไม่ได้สับ อย่าจับเอาไปกระเดียด นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือยืนยันว่าเรื่องนี้มีการพูดคุยกันในกรรมาธิการแล้ว นะครับและบอกว่าการนับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับของพลเอกประยุทธ์นั้นไม่นับในช่วงการเป็นคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ นะครับซึ่งกฎหมายจะไม่มีผลย้อนหลังนะครับและจะเริ่มนบนับนะครับตั้งแต่การเข้า ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งพลเอกประยุทธ์เริ่มดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับได้มีการลงมติ แล้วก็โหวตแล้วก็ทูลเกล้า นะครับนั่นก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของสอนขั้นขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวลือจากนักวิชาการ สื่อมวลชนนักวิเคราะห์ต่างๆเรื่องของการยุบสภา พลเอกประยุทธ์จะลาออกนะครับหลังจากที่มีการผ่านงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับกระแสข่าวเรื่องของการยุบสภาลาออกนะครับเพราะตำแหน่ง แปด ปีจะให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็น นายกรักษาการแทน สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นหนาหูแต่ในเชิงสังเคราะห์น่าสนใจกว่านั้น จริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้ผมได้เรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะประการแรก การที่พลเอกประยุทธ์จะลาออกนะครับยุบสภาในเวลานี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเหมาะหรือยังยังไม่เหมาะหรอก นะครับ แล้วก็ทำไมถูกมองว่าจะยุบสภาหลังจากวันที่ สิบเก้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะว่าในวันนั้นจะมีการผ่านงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตอนนี้ก็เริ่มได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของกระแสข่าวเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีแล้ว นะครับนั่นก็คงจะเห็นชัดเจนนะครับว่ามีโอกาสจะปรับคณะรัฐมนตรีมากกว่าซึ่งผมยืนยันว่าจำเป็นจะต้องปรับ ถ้าไม่ปรับคณะรัฐมนตรีสิ่งที่ตามมานะครับมันก็จะเป็น negative sum game หรือเกมลบของพลเอกประยุทธ์และจะเข้าโหมดวิกฤตศรัทธาทันที วันนี้เราคงเห็น นะครับโพลต่างๆต้องการให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งม็อบต่างๆเริ่มมีการเคลื่อนไหวเรียกร้องนะครับให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่ง นะครับอย่างไรก็ตาม นะครับในข้อเท็จจริงเรื่องของการดำรงตำแหน่งพลเอกประยุทธ์แปดปีนั้นผมเคยเรียนและอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นหลายครั้งจนเริ่มมาเป็นกระแสณปัจจุบัน ว่าการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์แปดปี นั้นนะครับยังไม่ครบวาระการเริ่มต้นวาระจะนับตั้งแต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับได้มีการโหวตพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ สภานิติบัญญัติแห่งชาตินั่นหมายความว่า วัน ที่พลเอกประยุทธ์เข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองจนถึงเวลานี้ นะครับในทางกฎหมายตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุไว้นั้นพลเอกประยุทธ์ยังไม่ครบวาระการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแปดปี นะครับไม่ใช่อภินิหารทางการเมืองแต่ ผู้ร่างตั้งแต่ต้น ซึ่งผมเนี่ยมีโอกาสนั่งฟังและถูกสั่งให้จำไว้ นะครับว่ารุ่นผมเนี่ยจะต้องมาอธิบายมาบอกมาเล่า ซึ่งวันนั้นก็มาถึงแล้วนะครับผมก็เลยมาเล่าว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่ถึงนะครับเพราะให้นับจาก นะครับสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่นับจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติคือไม่ได้มาจากการรัฐประหารแต่ให้มาจาก ราษฎรผู้แทนของราษฎรโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับคนไทยควรจะรู้ส่วนกระแสข่าวลือ นะครับพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาเพราะแปดปีนะครับครบวาระแปดปีจึงเป็นไปไม่ได้ พลเอกประยุทธ์นะครับ จะมอบให้พลเอกประวิตรรักษาการเป็นนายกรัฐมนตรีจึงเป็นไปไม่ได้นะครับเมื่อตัวแปรต้นไม่มีไม่ถูกต้อง ตัวแปรตามนะครับก็ย่อมจะไม่ถูกต้องอย่างแน่นอน นะครับส่วนที่มีข่าวว่ามีการจับมือระหว่างพลเอกประวิตรนะครับกับทักษิณยืนยันว่าไม่เป็นความจริง นะครับเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้นหุ้นส่วนคอยดูแล้วกันนะครับทั้งสองประเด็นเนี่ย ประเด็นแรกนะทั้งสองประเด็นเนี่ยดูคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคว่ำ นะครับ กฎหมาย เลือกตั้งคว่ำสูตรห้าร้อยยังไงก็ต้องร้องเข้าสู่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับดูคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วกัน นะครับ เรื่องของนายกแปดปีก็ดูคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วกัน นะครับที่ผ่านมาย้อนหลังมีข่าวลือว่าจะมีการยุบสภา จะมีการลาออกมีการรัฐประหารซึ่งผมเรียนหลายครั้งว่าทั้งสามกรณีในครั้งที่ผ่านมาก็ไม่เป็นความจริง นะฮะคราวนี้ มีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกนะครับจะยุบสภา นะครับเพราะครบวาระแปดปีแล้วนะครับเรื่องของการดีลหรือวางข้อตกลงกันระหว่างพลเอกประวิตรกับทักษิณนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้จนส่งผลทำให้จะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรก่อนครบวาระ ผมก็เรียนเหมือนเดิมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่ามันไม่เป็นความจริงนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าสิ่งที่ผมบอกจะจริงหรือไม่หรืออาจจะฟลุกเหมือนครั้งที่ผ่านผ่านมา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองซับเนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้า เบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
เราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน